ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้คือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ค่ะ อากาศยามเช้าค่ะที่ดอนทอยค่ะ วันนี้ก็ อากาศเย็นๆจักหน่อย บ่เย็นหลายค่ะ เมื่อคืนนี้ร้อนอยู่ ตอนเช้ามากะเย็นแน่ ถ้าสายมาแล้วก็จะร้อนมากร้อนตับแตก เมื่อวานนี้ร้อน เช้านี้ก็จะเย็นน้อยๆ เย็นนิดๆ แต่บรรยากาศตะเวน ตะเวนกำลังจะขึ้น อันนี้ก็ต้นตะเวนนะคะ อันนี้ก็ตะเวนค่ะ ตะเวน ต้นตะวัน ต้น ตะเวน ตะวัน ตะเวน แต่บ้านนทอยเอิ้นตะเวน ตะเวนขึ้น อันนี้ก็ต้นตะเวนนะคะ ต้นตะเวน แล้วก็ตะเวน ตอนเช้ากะค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนเที่ยงอะร้อนมาก ร้อนตับแตก ร้อนอบอ้าวทีเดียว ท้องทุ่งยามเช้าก็จะมืดมืดสลัวนี่นะคะ ยังมืดมืดสลัวอยู่เลย นกกา เริ่มออกจากรังแล้ว คนก็เริ่มออกจากเฮือนแล้ว นกออกจากรัง คนก็ออกจากเฮือน โอ้ นกบินมาแล้ว บินมาแล้ว นกบินมาแล้ว อันนี้ตะเวนยามเช้าค่ะยังยังบอกกล้า อีกสักหน่อยจะกล้าแล้วก็จะเดดละ อันนี้กำลังเริ่มขึ้นค่ะกำลังเริ่มมา ให้ชมบรรยากาศยามเช้าพอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปใหม่ได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า